คดโกง นอนว่างตอแหลโกงกินไปวันๆพร้อมรับใช้พ่อแม่พี่น้อง โปรดเลือก โปรดให้โอกาส PTOwen เป็นสมาชิกสภาผู้แทนคนใหม่ โปรดกา 49 49 49 กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทน โปรดเลือก โปรดเลือกให้โอกาส PTOwen เป็นสมาชิกสภาคนใหม่ เบอร์ 49 49 49 9 9 9
PTOwen กาเบอร์49พาคนดูบุกดัน ไม่กลัวเงาตีบอสัตแตก แจกของทั้งเผ่ากดไลค์กดแชร์ให้โลกรู้เรา
งานอดิเรกทำอาหารตั้งแต่เลเวล 1 จนถึงเลเวล 7 วันนี้ผมจะมาพาทุกๆคนไปทำอาหารกัน ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนเมนูไหนตั้งแต่เลเวล 1 ถึงเลเวล 7 ของอดิเรกทำอาหาร มันต้องใช้วัตถุดิบอะไร และมันไปหามาได้จากไหน คลิปนี้มีคำตอบฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วเดี๋ยวเราไปทำอาหารกัน
ไอ้ตั้มมึงเอาตังค์แม่ไปเติมเกมเล่นอีกแล้วเหรอ
ปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณเติมเกมกับร้าน Easy Card ชื่อก็บอกอยู่ว่าเติมง่าย สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มั่นใจ 100%มีแอดมินบริการเรา 24 ชั่วโมง ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น จะเติมหน้าเว็บก็ได้ จะเติมกับแอดมินก็ดี มีหลายเกมดังๆ ให้เราเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็นเกมตระกูล Ragnarok ทั้งหลาย มีทุกภาคให้เราเลือก รวมไปถึง ROV และ PUBG Mobile Delta Force ก็มี Path of Exile 2 ก็มา มีหลาย ๆ เกมให้เราเลือก แม้กระทั่งเกม Ragnarok M Classic มีโปรโมชั่นหลาย ๆ อย่างใช้เพียงแค่ UID เท่านั้น สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บ หากมองหาร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัยมั่นใจ 100%หลักฐานไม่มีเหลือแม่จับไม่ได้เมียจับไม่ทัน ก็สามารถสแกน QR Code หรือไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยกับเว็บ Easy Card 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 เวลาเรางานอดิเรกเลเวลขึ้นเนี่ยครับมันจะปลดล็อกพวกเมนูอะไรต่างๆ มา ก็คือจะเป็นเมนูอาหารใหม่ๆเนี่ยพวกเนี้ยผมจะไม่ได้บอกในคลิปนี้นะ ก็คือถ้าเกิดมีเมนูใหม่มาให้เรามาซื้อจากเจ้าคนนี้ส่วนมากจะอยู่กับคนนี้เนี่ยครับแมสซิโมแล้วก็วัตถุดิบอะไรต่างๆ พวกไข่พวกเนยพวกชีสจะอยู่ที่นี่เลยเนี่ยครับก็สามารถมาซื้อกันได้ แล้วก็จะมีแบบพวกเมล็ดพันธุ์พืชที่เราจะต้องไปปลูกมันขึ้นมาถึงจะเอามาทำอาหารได้เนี่ย อันนี้ผมจะไม่ได้บอกนะฮะ ก็ให้ทุกๆคนเนี่ยน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะตรงนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ผมจะมาบอกคือสูตรเมนูอาหารนะฮะซึ่งเวลาเราทำอาหารนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเมนูอะไรต่างๆเนี่ยให้มันเป็นเมนูไหนอย่างเช่น เราจะทำแยมใช่ไหมให้เราไปที่เมนูหลักของมันนะครับอย่างเช่นจะทำแยมแอปเปิลแล้วก็มาที่แยมรวมมิตรแล้วเอาแอปเปิลใส่เข้าไปมันก็จะกลายเป็นแยมแอปเปิลประมาณนี้นะครับให้ไปที่เมนูหลักนะฮะโดยสูตรก็จะมีตามนี้เลยครับเรามาดูสูตรที่ 1 กันบ้างนะครับอันนี้คือเป็นของเลเวล1นะครับเราจะไล่ไปทีละเลเวลเลยคืองานอดิเรกของเลเวล1นะของการทำอาหารนะ1เลยเนี่ยก็จะเป็นอาหารแปลกประหลาดนะครับ2เครื่องดื่มสุดประหลาดสลัดคันทรีแยมรวมมิตรแยมราสเบอร์รี่แยมบลูเบอร์รี่แยมแอปเปิลแยมแมนดารินแยมสับปะรดแยมตะปะเฮ้ยพวกนี้คือจะเป็นเมนูแยมเนี่ยให้เราเนี่ยเอาผลไม้หรือว่าสิ่งของที่เราจะทำเนี่ยอย่างเช่นเป็นแยมแอปเปิลใช่ไหมเนี่ยก็จะเอาแอปเปิลใส่ไป4ลูกนะครับใส่ไปในแยมรวมมิตรเป็นอาหารจานหลักนะตรงนี้นะครับซึ่งของพวกนี้ผมก็จะบอกไว้แล้วว่ามันหาได้จากที่ไหนนะครับนี่แล้วก็จะมีอันแรกนะครับอาหารแปลกประหลาดกับเครื่องดื่มสุดประหลาดมันได้จากไหนก็คือปล่อยให้มันไหม้ไปฮะทำน้ำให้มันไหม้ทำอาหารให้มันไหม้เดี๋ยวมันก็ได้มานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแยมเนื้อแล้วก็สลัดคันที่ก็ผักแบบไหนก็ได้2แบบก็ใส่เข้าไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกแยมต่อไปเลยนะครับซอสมะเขือเทศเนี่ยก็เราก็จะต้องใส่มะเขือเทศไป4ลูกซอสช็อกโกแลตโกโก้4เม็ดกาแฟเมล็ดกาแฟ4เม็ดลาเต้เมล็ดกาแฟ2แล้วก็นม2นะครับโดยนมเนี่ยสามารถซื้อได้จากแมสซิโมนี่ตัวนี้นะครับก็คือเจ้า NPC อาหารนั่นแหละเห็ดย่างนะครับเห็ดอะไรก็ได้4ดอกนะครับเก็บตาม map เลยนะฮะตรงเห็ดตัวนี้นะครับอะไรก็ได้นะต่อไปเห็ดนางฟ้าย่างนะครับซึ่งเห็ดนางฟ้าย่างเนี่ยจะอยู่แถวแถวภูเขาออนเซ็นจะอยู่ข้างบนเนี่ยเราก็ไปวิ่งวนๆอยู่แถวนั้นนะเดี๋ยวก็เจอนะครับเห็ดนางฟ้าเอาเห็ดนางฟ้ามา4ดอกนะครับเห็ดหอมย่างนี่เราจะต้องเอาเห็ดหอมมา4ดอกซึ่งเห็ดหอมนะครับสามารถไปเก็บได้ที่แถวล่างของ map นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นี่แถวแถวนี้เลยนะครับแถวแถวแบบเรือประมงแถวแถวเนี้ยแถวแถวนี้คือมาเก็บได้เลยนะฮะต่อไปเห็ดแชมปิยองนะครับเห็ดแชมปิยอง4ดอกก็เอามาใส่นะครับเห็ดแชมปิยองก็เก็บได้ทางซ้ายของ map นะครับก็จะอยู่ทางแถบนี่เลยนะทางแถบเนี่ยทางซ้ายเนี่ยได้หมดเลยนะครับก็มาเก็บเอานะฮะก็หาเห็ดแถวๆนี้แหละนะครับก็วิ่งเก็บเอาแล้วก็เห็ดพอชินีก็จะอยู่ทางขวาของ map นะครับทางขวาของ map เนี่ยก็คือทางแถบนี้เลยนะครับนี่ทางแถบทะเลตะวันออกเนี่ยทางแถบเนี่ยแถบป่าเนี่ยพวกเนี้ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเห็ดอีกอันนึงนะเรียกว่าเป็นเห็ดดำๆอ่ะเห็ดอะไรดำๆนั่นแหละ <laughs> ลูกกลมๆมันชื่ออะไรวะเนี่ยไอเห็ดตัวเนี้ยเห็ดทัฟเฟิลดำเห็ดทัฟเฟิลดำเนี่ยเดี๋ยวจะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งที่จะต้องใช้เห็ดทัฟเฟิลดำก็คืออยู่ตรงนี้นะครับต่อไปนะครับพายเห็ดพายเห็ดก็คือจะเป็นข้าวสาลี1ไข่1เห็ดอะไรก็ได้อีก2อันอันนี้จะเป็นพายนะครับเมนูพายบ้างและโดยที่เราจะทำเมนูพายเห็ดนางฟ้าเห็ดหอมแชมปิญองอะไรพวกนี้ให้เราเนี่ยไปหาเห็ดมาวิ่งตามเห็ดที่ผมบอกเมื่อกี้นี้แหละนะครับพายเห็ดอันนี้เอาก็ใส่เห็ดอะไรไปก็ได้2อันแล้วก็ข้าวสาลีกับไข่เนี่ยสามารถไปหาซื้อได้จากแมสซิโมนะฮะตรงนี้นะครับข้าวสาลีไข่ต้องไปซื้อส่วนข้าวสาลีปลูกเอานะครับปลูกใน บ้านตัวเองนั่นแหละนะครับต่อไปนะครับเห็ดนางฟ้าก็คือข้าวสาลี1ไข่1เห็ดนางฟ้าอีก2นะครับซื้อได้จากแมสซิโมเหมือนกันก็คือเจ้าไข่นะครับข้าวสาลี1ไข่1เห็ดหอม2เนี่ยก็ทำพายเห็ดหอมนะครับตัวนี้พายเห็ดแชมปิญองข้าวสาลี1ไข่1เห็ดแชมปิญองอีก2นะครับตรงนี้พายเห็ดพอชินีข้าวสาลี1ไข่1เห็ดพอชินี2นั่นเองพายทัฟเฟิลดำข้าวสาลี1ไข่1เห็ดทัฟเฟิลดำ2นะฮะแล้วก็ดูตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นโลและโลเมฆนะครับหรือมาถึงโลเมฆก็คือจะเป็นโลเมฆรสดั้งเดิมโลเมฆเนี่ยเราจะต้องไปซื้อกับน้องดอลิสซึ่งน้องดอลิสจะมาทุกๆวันที่ฝนตกทุกๆวันที่มีสายรุ้งและทุกๆวันที่มีดาวตกนะครับซึ่งสายรุ้งกับดาวตกจะสุ่มนะน้องจะสุ่มเกิดเราต้องไปวิ่งหากันเอาเองนะฮะตรงนี้หรือถ้าเกิดใครที่ไม่อยากวิ่งหาก็กดติดตามช่องผมเอาไว้เดี๋ยวผมลงโพสต์มาให้นะครับน้องจะเกิดตรงไหนเดี๋ยวเอามาโพสต์ให้อีกทีนึงแล้วกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะฮะตรงนี้เรามาดูนะครับอันต่อไปเลยของเลเวล1ก็คือจะเป็นโลเมฆรสดั้งเดิมโลเมฆสีม่วงอะไรพวกนี้โลเมฆพวกนี้จะมีสีของน้ำตาลนะครับน้ำตาลสีเหลืองน้ำตาลสีเขียวอะไรพวกนี้เราจะต้องไปซื้อกับน้องดอลิสที่ผมได้บอกไว้ก่อนหน้านี้นะครับใครที่กำลังอยากจะรู้ว่าน้องดอลิสมันเกิดที่ไหนในแต่ละวันที่มีดาวตกแต่ละวันที่มีสายรุ้งเนี่ยน้องจะสุ่มเกิดนะทุกคนอย่าลืมนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้แล้วกันเวลาถ้าเกิดผมรู้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเอามาโพสต์บอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับเจ้าตัวน้องดอลิสคนนี้นั่นเองซึ่งในวันนี้เนี่ยเป็นวันที่23เนี่ยเป็นวันศุกร์ซึ่งวันศุกร์เนี่ยยังไม่มีอะไรนะครับวันศุกร์จะมีฝนตกมาหน่อยนึงนี่ในตอนเที่ยงคืนถึง6โมงซึ่งวันเสาร์เนี่ยวันเสาร์นี่เด็ดเลยทุกคนมีดาวตกมาเนี่ยแล้ววันจันทร์เนี่ยมีสายรุ้งไม่ควรพลาดนะสายตกปลาหรือสายที่ต้องใช้อะไรพวกเนี้ยดาวตกใช้สายรุ้งและทำอาหารก็ไม่ควรพลาดน้องดอลิสเช่นกันเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกดเอาไว้หน่อยแล้วกันถ้าเกิดผมรู้ว่าน้องไปอยู่ตรงมุมไหนของโลกเดี๋ยวผมมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะฮะส่วนอาหารงานอดิเรกนะครับของเมนูอาหารเลเวล2ก็จะมีแค่อย่างเดียวที่โผล่ขึ้นมานะฮะนั่นก็คือเบเกิลปลาลมควันนี่นะครับก็คือจะเป็นใช้ปลา1อันใช้ผัก1อันผักอะไรก็ได้นะฮะก็ที่มันเป็นผักนั่นแหละน่าจะเป็นผักกาดนั่นแหละนะครับชีส1แล้วก็ข้าวสาลี1ซึ่งปลาต้องไปตกเอาผักก็ปลูกเอาในบ้านชีสก็ไปซื้อเอาในร้านค้านะครับในร้านแมสซิโมข้าวสาลีแล้วก็ปลูกเอาในบ้านเรานั่นแหละนะครับก็อันนี้ก็คือ เมนูเบเกิลลมปลาลมควันนี่แหละนะครับอ่านลำบากลำบน <laughs> เรามาดูงานอดิเรกอาหารเลเวล3กันบ้างนะครับนั่นก็คือจะมีโผล่ขึ้นมาอีก3เมนูนั่นก็คือข้าวผัดซีฟู้ดสตูชนบทและพาสต้าครีมทัฟเฟิลดำข้าวผัดซีฟู้ดเนี่ยเราจะต้องใช้ปลา2ตัวนะครับข้าวสาลี1ต้นแล้วก็มะเขือเทศ1ลูกซึ่งปลาเนี่ยไปตกเอาใน map นั่นแหละนะครับแล้วก็ข้าวสาลีปลูกเอามะเขือเทศก็ปลูกเอานะครับตัวนี้ก็ทำข้าวผัดซีฟู้ดได้สตูชนบทนะครับก็มีมะเขือเทศ1ต้น1ลูกสิ1ต้นอะไรล่ะ <laughs> มันฝรั่ง1ลูกผักกาดหอม1ต้นตรงนี้ก็เอามาใส่เนี่ยก็จะเป็นสตูชนบทเนี่ยทุกอันนี้ก็ไปปลูกเอานะครับในบ้านเรานั่นแหละนะครับพาสต้าครีมทัฟเฟิลดำก็จะใช้ทัฟเฟิลเห็ดทัฟเฟิลนะครับเห็ดดำๆอ่ะ1อันนะครับก็ไปหาได้จากเกาะป่าข้าวสาลี2ต้นแล้วก็นม1กล่องนะครับนี่ก็คือข้าวสาลีเนี่ยปลูกเอานะครับเห็ดก็ไปเก็บเอานมก็ไปซื้อเอาจากแมสซิโมนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลเวล3ของงานอดิเรกอาหารนั่นเองงานอดิเรกทำอาหารเลเวล4เลเวล4เนี่ยจะโผล่ขึ้นมาอีก2เมนูด้วยกันเนี่ยซึ่ง2เมนูนี้ก็จะมีพิซซ่าทะเลและพาสต้าซอสเนื้อพิซซ่าทะเลเนี่ยจะใช้ชีสในการทำนะครับชีสก็ไปซื้อเอาจากแมสซิโมนะฮะซอสมะเขือเทศเราก็ทำเมนูซอสมะเขือเทศนะครับแล้วก็ข้าวสาลีก็จะเป็นปลูกเอาในบ้านเรานั่นแหละนะครับแล้วก็ปลา1ตัวก็เอามาใส่เนี่ยก็จะเป็นพิซซ่าทะเลซึ่งเมนูนี้เนี่ยจะแตกต่างจากอันอื่นก็คือต้องใช้เมนูซอสมะเขือเทศเอามาใส่นะฮะต่อไปนะครับพาสต้าซอสเนื้อนะครับพาสต้าซอสเนื้อก็จะมีเนื้อข้าวสาลีมะเขือเทศและชีสนะครับซึ่งเนื้อกับนมนะครับสามารถซื้อได้จากร้านแมสซิโมนะฮะแล้วก็ข้าวสาลีก็ปลูกเอา แล้วก็ชีสนะครับก็ซื้อได้จากร้านนะฮะก็คือร้านแมสซิโมส่วนมะเขือเทศเนี่ยเราก็ปลูกเอาในบ้านเรานั่นแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็น2เมนูของเลเวล4เริ่มยากขึ้นมาแล้วไหมทุกคนเริ่มมีอะไรให้ทำแล้วทีเนี้ยซึ่งยิ่งเมนูยากๆราคาขายยิ่งแพงนะทุกคนงานอดิเรกทำอาหารเลเวล5จะมีโผล่ขึ้นมาให้อีก3เมนูด้วยกันเนี่ยซึ่งเลเวล5นี้เนี่ยก็จะมีพายแอปเปิลมีเค้กแครอทและซุปข้าวโพดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเริ่มยากขึ้นมาแล้วเริ่มประสบปัญหาและโดยเฉพาะไอ้เค้กแครอทนี่แหละนะครับซึ่งพายแอปเปิลเนี่ยเราก็เอาแอปเปิลมาใส่ข้าวสาลีไข่แล้วก็เนยนะครับซึ่งไข่กับเนยซื้อได้จากร้านแมสซิโมนะฮะส่วนที่เหลือก็ปลูกเอานะครับแล้วก็แอปเปิลก็ไปเก็บเอาใน map นั่นแหละเค้กแครอทเนี่ยก็จะต้องปลูกแครอทนะฮะนี่แครอทเนี่ยตัวดีเลยนะครับต้องไปหาเมล็ดมาปลูกนะครับก็คือแครอท2ต้น2ลูกหรือ2อะไรช่างมันเถอะนะฮะ ไข่1ลูกนะครับแล้วก็ข้าวสาลีซึ่งแครอทกับข้าวเนี่ยเราจะต้องไปปลูกเอานะครับในบ้านเรานะฮะซุปข้าวโพดนะครับก็จะมีนมเนยแล้วก็ข้าวโพด2ต้นนะครับตรงนี้ก็ซื้อได้จากร้านแมสซิโมเช่นกันนะครับเจ้านมแล้วก็เนยข้าวโพดก็ปลูกเอานะครับและนี่ก็คือของเลเวล5งานอดิเรกทำอาหารเลเวล6ซึ่งเลเวล6นี้เนี่ยมันจะมีโผล่ขึ้นมาอีก2เมนูด้วยกัน1เลยเนี่ยก็จะเป็นจานทะเลรวมหรูหราก็จะต้องใช้กุ้ง2ตัวซึ่งกุ้งเนี่ยจะสามารถตกได้จากที่มันเป็นคำว่าแม่น้ำนำหน้าแม่น้ำอะไรก็ได้ไปตกมานะครับก็จะใช้2ตัวแล้วก็ปลา2ตัวก็ไปเอาปลามานะครับก็เอามาทำจานทะเลรวมหรูหราได้นะฮะต่อไปทีรามิสุนะครับทีรามิสุก็จะใช้กาแฟ1นะครับไข่1นม1ชีส1ซึ่งกาแฟเนี่ยก็ไปซื้อได้จากร้านแมสซิโมทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นไข่นมชีสกาแฟซื้อได้หมดเลยนะฮะ ก็เอามาใส่ทำเป็นทีรามิสุกันได้ อันนี้คือเลเวล6นะครับ งานอดิเรกทำอาหารเลเวล7นะครับซึ่งเลเวล7นี้เนี่ยจะมีออกมาอีก 2 เมนูด้วยกัน ซึ่งจะมีน้ำชายามบ่ายสไตล์อังกฤษ และชุดอาหารแคมปิ้งนะครับซึ่งน้ำชายามบ่ายสไตล์อังกฤษเนี่ยจะต้องใช้ทีรามิสุนะครับ1นะฮะแล้วก็ผลไม้หรือมะเขือเทศนะครับก็เอามาใส่นะฮะตรงนี้ทีรามิสุก็ไปทำเจ้าเมนูทีรามิสุมานะครับแล้วก็เอาผลไม้แล้วก็มะเขือเทศเอามาใส่นะครับต่อไปนะชุดอาหารแคมปิ้งก็จะมีพิซซ่าทะเลก็จะต้องทำเมนูพิซซ่าทะเลมาใส่นะครับพายแอปเปิลก็ต้องไปเอาเมนูพายแอปเปิลมาทำมาใส่ fish and chips ก็ไปทำเมนู fish and chips มาใส่และเครื่องดื่มอะไรก็ได้ไปทำเมนูเครื่องดื่มมา 1 อัน ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องไปปรุงตามวัตถุดิบตามเมนูที่ผมได้ขึ้นไว้ก่อนหน้านี้ไปดูได้เลยนะฮะก็จำไม่ได้แล้วมันเวลอะไรแล้ว <laughs> เยอะเนี่ยก็ไปทำมามีพิซซ่าทะเลก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเลเวล5มั้งก็ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย แล้วก็พายแอปเปิล fish and chips ก็เอามาใส่นะตรงนี้ของเลเวล7นั่นเอง และนี่ก็คือเมนูอาหารตั้งแต่งานอดิเรกอาหารเลเวล1จนถึงเลเวล7เลยมีอะไรบ้างคลิปนี้ก็ได้บอกไว้หมดแล้วนะฮะซึ่งในวันข้างหน้าจะมีเลเวล8 9 10 ตามมานะครับก็เดี๋ยวผมขอไปหาเมนูไปหาวัตถุดิบมาเพิ่มหน่อยแล้วกันแล้วก็จะมาทำคลิปบ่อยอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะหากมีอะไรผิดพลาดยังไงขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หรือว่ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติม มีเมนูอะไรใหม่ๆมาอยากจะบอกหรือว่าอยากจะเสนอให้กับทุกๆคนได้รับรู้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยท้ายนี้เนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่ามีอะไรข้อมูลอะไรใหม่ ๆ มา ที่ผมจะเอามาบอกให้กับทุกๆคนได้รับทราบก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเอง ก็ฝากกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปและบายไว้เจอกันจ้า